สวัสดีครับท่านผู้ชมครับช่วงนี้อาจารย์เสนอชัยยงและผมเทพพิทักษ์จันทร์สุเทพจะอยู่กับท่านประมาณสัก15 นาทีเพื่อวิเคราะห์ถึงเกมที่ผ่านมาในช่วงของครึ่งเวลาแรกถามอาจารย์เสนอก่อนเลยครับถึงแม้ว่าทีมจากเอเชีย อย่างเกาหลีใต้ได้เข้ามารอบรองชนะเลิศเป็นครั้งแรกแต่ว่าการสู้กับเยอรมันในตอนนี้สมศักดิ์ศรีไหมครับ
สมศักดิ์ศรีของชาวเอเชียครับ <laughs> ถ้าสู้แบบนี้แล้วก็เล่นเกมแบบนี้ก็ถือว่า สมรรถภาพที่ได้เข้ามา
และก็สมราคาของคู่รองชนะเลิศด้วย
ถูกต้องครับเป็นเกมที่รุกรับไม่มีหยุดเป็นอัตโนมัติทำให้เกมตื่นเต้นและเร้าใจ
นะครับ ครับ
เกมที่เกิดขึ้นคุณเทพิทักษ์จะเห็นได้ว่า4ทีมที่เข้ามาเล่นระบบเดียวกัน
ครับ คือ
3-5-2 หมดเลย
ครับ
เพราะฉะนั้น 3-5-2 ตอนนี้กำลัง เป็นที่นิยมแล้วล่ะ
ครับ
แต่ทีนี้ยุทธวิธีกับยุทธศาสตร์ ยุทธวิธีหมายถึงการฝึก ยุทธศาสตร์หมายถึงการวางแผนของโค้ชต่างกัน อย่างวันนี้คุณจะเห็นคุณเทพิทักษ์จะเห็นว่า
ครับ
เยอรมัน ตั้งรับก็จริง ใน3คนนี้จะไม่ค่อยขึ้นเลย3คนหลังของเยอรมัน
สามคนหลังครับ
แต่จะใช้ฮาร์ฟ ครองลูกบอลและจ่ายลูกบอล1โดยเรียกกองหน้าลงมา2ถ้ากองหน้าไม่ลงมาใช้ลูกบอลยาวเพื่อข้ามแนวกลางของ
เกาหลี
เกาหลี
ซึ่งมีเยอะ
มีเยอะแล้วก็หมายความว่าวันนี้เกาหลีส่งตัวลงไปเพื่อคุมแดนกลางทั้งนั้นเลย
ครับ นี่กำลังจะถามอาจารย์เหนือว่าการรูปแบบการเล่นของเยอรมันในครึ่งเวลาแรกนี่แสดงให้เห็นว่าเขามุ่งมั่นจะเอาชนะใน
ครับ
เวลาปกติแล้วใช่ไหมฮะ
90 นาทีให้ได้ถูกต้องครับเพราะนั้นลูกบอล
อ๋อ
จากหลังไปสู่หน้าเลยนี้
ครับ
ปัญหาตอนนี้เยอรมันยังไม่มีความแม่นยำเท่าไหร่
ตรงนั้นเอง
ครับ2เอาลูกลงที่ตรงกลางและตรงกลางเอาไปสู่ข้างจากข้างเข้ามาก็ยังไม่แม่นยำเท่าไหร่
แต่เป็นวิธีการที่ดีแล้ว
ถูกต้องครับแต่ทีนี้ปัญหาของ
อ๋อ
เยอรมันตอนนี้กำลัง จะพยายามใช้ความสามารถส่วนบุคคลแล้ว จากลูกสั้นก็ไม่ได้โยนยาวก็ไม่ได้เพราะเหตุผลพื้นที่ของหน้าโก
ครับ
ของเกาหลีนั้นคุณเทพิทักษ์จะเห็นว่า
ครับ
เต็มไปด้วยเกาหลี
สีแดงเทือก
ครับไม่มีพื้นที่ว่างเขาจะดึงฮาร์ฟทุกคนลงมารับหมดเลย เพราะนั้นพื้นที่จะเงื้อยิง จะเลี้ยงยิง จะขึ้นโหม่งคุณเทพิทักษ์จะเห็นว่ามีตัว ปะทะแล้วก็ตัวเก็บบอล เพราะนั้นทุกอย่างที่เยอรมันกระทำมานี้ยังไม่เป็นผลแต่ในบอล
ครับผม เกาหลีแล้วครับ
เกาหลีนั้นก็จะต้องอาศัย ช่วงหน้าโกให้มากที่สุดตีกลับให้แม่นที่สุดและครองบอลหน้าประตูให้ได้
ครับ ครับ
ถ้าได้ตรงนั้นอาจจะได้ประตู
ถามกันแบบซื่อๆเลยว่า
ครับ
ตอนนี้ทั้งสองทีมเนี่ยทีมไหนมีภาษีกว่ากันที่จะ ได้เฮ
ตอนนี้ถ้าเยอรมันไม่ กำลังไม่ตกลง เยอรมันจะได้เฮก่อน แต่ถ้า เกาหลีสามารถป้องกันประตูได้เช่นนี้
ครับ
ก็สามารถจะได้เฮเช่นกันหน้าของกองหลังเยอรมันมีที่ว่างเสมอ
อย่าลืมว่าอานจุงวานหมายเลข 19 ดาราที่เล่นอยู่ในเปรูจาของอิตาลียังไม่ได้ลงโชคีเฮือนที่ยิงประตูสำคัญสำคัญให้เกาหลีใต้หมายเลข 9 ก็ยังไม่ได้ลงนะครับจับตาดูว่าพวกเขาจะลงตอนไหนกันนะครับตอนนี้ท่านที่สนใจทุกคู่ของฟุตบอลโลกในคราวนี้ซื้อได้นะครับเป็น VCD ที่ห้างสรรพสินค้าชั้นนำทั่วไปและก็ที่ 7-Eleven ทุกสาขา และก็ติดตามชมไฮไลท์ของฟุตบอลโลกได้ทาง ITV นะครับเวลา 22:30 น.และช่วงสุดท้ายอย่าลืมช่วยกันกำจัดยุงลายพาหะร้ายของโรคไข้เลือดออกด้วยการกำจัดแหล่งน้ำขังภายในบริเวณบ้านครับขอบคุณท่านอาจารย์เสนอมากครับช่วงนี้พักกันสักครู่เดี๋ยวพบกับคุณไพโรจน์กิ่งแก้วคุณนพนันท์ศรีสอนและ เปาอั๋นพิรมอันประเสริฐครับ
ทีม
สักครู่กลับมาชมบรรยากาศการเชียร์ฟุตบอลของชาวเกาหลีในกรุงเทพนะครับ เยอรมนีเฉือนชนะเกาหลีใต้ 1-0 เข้าไปรอชิงชนะเลิศฟุตบอลโลก 2002 เป็นทีมแรกนะครับขณะที่เกาหลีใต้แม้จะแพ้แต่ก็เล่นได้อย่างน่าประทับช่วงนี้ไปติดตามบรรยากาศที่ซอยสุขุมวิท 12 บริเวณหน้าสุขุมวิทพลาซ่านะครับซึ่งเป็นแหล่งที่ชาวเกาหลีนิยมไปชุมนุมเพื่อเตรียมชมฟุตบอลโลกรอบ 4 ทีมสุดท้ายกับคุณอภิรักษ์หานวิชิตวณิชครับคุณอภิรักษ์ครับ
ขอบคุณครับคุณเติมศักดิ์ครับที่นี่บรรยากาศนั้นคึกคักมากเหลือเกินนะครับเพราะว่ามีประชาชนเข้ามาไม่ต่ำกว่า 2,000 คนนะครับในตอนนี้แม้ว่าเกมจะจบไปแล้วนะครับแต่ว่าน้ำตาของชาวเกาหลีนั้นเป็นน้ำตาแห่งความภาคภูมิใจนะครับเพราะว่าทีมเขานั้นสามารถที่จะทำได้จนถึงขณะนี้นะครับตอนนี้ผมอยู่กับบรรดาแฟนๆและก็กองเชียร์ของชาวเกาหลีนะครับคงจะมาพูดคุยกับเขานะครับว่ารู้สึกยังไงกับเกมการแข่งขันแล้วก็ความ การแข่งขันในวันนี้ครับ
วันนี้ทำได้ดีที่สุดแล้วครับวันนี้ก็โชว์ฟอร์มได้ดีครับ
ครับและคิดว่าในแมตช์ชิงที่ 3 เราจะมีการเชียร์อย่างนี้อีกไหมครับ
ครับน่าจะเกาหลีใต้น่าจะเป็นที่ 3 ได้นะครับ
ครับแล้วทำไมคนเกาหลีใต้ถึงรักกันแล้วก็มีการแสดงพลังวันนี้ได้มากมายเหลือเกินครับ
ก็คิดว่าเพราะว่าเกาหลีเข้ามาในรอบที่ 8 หนึ่งในเอเชียใช่ไหมคะเขาก็อยากให้เชียร์ให้เห็นที่คนเกาหลีเห็นพวกเราด้วยเพราะว่าพวกเราอยากให้บอกกับคนที่แข่งใช่ไหมคะว่าพวกเราที่นี่ ที่ไทยก็มีคนเชียร์พวกคุณอย่างนี้
แล้วก็พวกเราอยากจะให้กำลังใจนักกีฬาด้วย
ครับแล้ววันที่ชิงที่ 3 นี่จะมากันอย่างนี้ไหมครับ
มาค่ะแน่นอนค่ะ
แน่นอน
ครับก็คงจะได้เห็นไปแล้วนะครับว่ากำลังใจของชาวเกาหลีนั้นดีเหลือเกินนะครับเดี๋ยวเราจะย้อนกลับไปดูนะครับว่าบรรยากาศในการเชียร์ของชาวเกาหลีที่สุขุมวิท 12 นั้นเป็นอย่างไรบ้างครับ บรรยากาศนั้นเริ่มที่จะคึกคักตั้งแต่เวลาประมาณ 15 17 นาฬิกาเป็นต้นมานะครับโดยชาวเกาหลีนั้นไม่ต่ำกว่า 2,000 คนนะครับก็ได้มารวมตัวกันอยู่ที่บริเวณซอยสุขุมวิท 12 นะครับ ชาวเกาหลีนั้นไม่ได้อยู่เฉพาะที่นี่เท่านั้นนะครับแต่ว่ามาจากหลาย ๆ แห่งที่อยู่กระจายอยู่ทั่วกรุงเทพมหานครนะครับชาวเกาหลีนั้นบอกว่าหวังเป็นอย่างยิ่งนะครับว่าเขานั้นจะสามารถเป็นตัวแทนทีมของชาวเอเชียที่จะเข้ามาสู่รอบ 4 ทีมสุดท้ายในวันนี้ได้สำเร็จนะครับก็ถือได้ว่าความสำเร็จในครั้งนี้เป็นชัยชนะ แล้วก็เป็นก้าวแรกที่สำคัญของชาวเกาหลีนะครับที่จะเข้าไปสามารถซึ่งเอกอัครราชทูตเกาหลีใต้ประจำประเทศไทยก็ร่วมมาเชียร์ในครั้งนี้ด้วยครับ
And hopefully we want to sustain the momentum and show the potentiality of all of the Asia.
นอกเหนือจากความพร้อมในการเชียร์แล้วนะครับหลายคนที่เข้ามาในวันนี้ก็บอกว่าถ้าไม่ได้ใส่เสื้อสีแดงมานั้นจำเป็นจะต้องหาเสื้อสีแดงแล้วก็แต่งหน้าแต่งตาให้สอดคล้องกับบรรยากาศในการเชียร์ในวันนี้ด้วย หลายคนนั้นก็ทุ่มเทนะครับแต่งหน้าแต่งตารวมทั้งขนข้าวของแล้วก็เครื่องเชียร์ต่างๆ เพื่อที่จะมาเชียร์ในวันนี้กันอย่างสนุกสนานนะครับบอกว่าบรรยากาศในแบบนี้หาดูไม่ได้ ง่ายมากนักนะครับแม้ว่าการแข่งขันในวันนี้จะแพ้ลงไป แต่พวกเขาหลายคนเชื่อว่าสปิริตหรือว่าน้ำใจของชาวเกาหลีนั้นจะสามารถที่จะรวมตัวกัน แล้วก็มาเชียร์กันแบบนี้ได้อีกครั้งหนึ่งนะครับในแมตช์ต่อไปครับ
3-1. 3-1. Korea team win. Fighting!
บรรยากาศแบบนี้ก็ยังคงจะมีโอกาสได้เห็นกันอีกครั้งนะครับในวันแข่งขันในชิงครั้งที่3นะครับแล้วก็เป็นการรวมพลังของชาวเกาหลีอีกครั้งหนึ่งนะครับแทบไม่น่าเชื่อครับวันนี้บรรยากาศประชาชนชาวเกาหลีไม่ต่ำกว่า 2,000 คนมาอยู่ที่ซอยสุขุมวิท 12 ครับช่วงนี้กลับไปทางสถานีครับ
ขอบคุณครับคุณอภิรักษ์ครับนั่นก็นับว่าเป็นความภูมิใจของชาวเอเชียด้วยกันนะครับที่เกาหลีใต้มาถึงจุดนี้ได้
ค่ะมาดูการสำรวจสถิติต่างๆกันในช่วงฟุตบอลโลกนี้นะคะศูนย์ดุสิตโพลได้สำรวจพฤติกรรมการรับชมโทรทัศน์ช่วงการแข่งขันฟุตบอลโลกคู่บราซิลอังกฤษค่ะพบว่าสถานีโทรทัศน์ ITV เป็นสถานีที่มีผู้ชมสูงสุดนะคะขณะที่ศูนย์วิจัยกสิกรไทยสำรวจคนกรุงเทพโดยระบุว่าในช่วงรอบตัดเชือกและชิงชนะเลิศจะมีเงินสะพัดในการพนันบอลถึง 4,500